สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เราจะมาพบกันในรายวิชาสปช.นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องผลไม้ค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงผลไม้กันก่อนนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ายเด็ก Kids Camp สวัสดี ฉันแอลลี่ นี่ตะกร้าเก็บผลไม้ของฉัน โอ้โอตะกร้าไม่มีอะไรเลย เธอมาช่วยฉันเก็บได้ไหม พร้อมไหม ไปกันเลย ตะกร้าเก็บผลไม้ มันยังไม่มีอะไร มาช่วยกันเอาผลไม้มาใส่กันเถอะ นี่ไงแอปเปิลสีแดง แอปเปิลมีสีแดง มาช่วยกันเก็บผลไม้กันเถอะ เจ้ากล้วยมาแล้วนี่ไง กล้วยมันแสนอร่อยเจ้าแอปเปิลและกล้วยมาลงตะกร้าด้วยกันเถอะนี่ไงเจ้าส้มเดินมาเจ้าน้ำส้มแสนอร่อยมีส้มและกล้วยและแอปเปิลอยู่ในตะกร้าด้วยกัน องุ่นสีม่วงก็มาเจ้าน้ำองุ่นแสนอร่อยองุ่นส้ม กล้วยและแอปเปิลอยู่ในตะกร้าด้วยกันเจ้าแก้วมังกรเพิ่งมาแก้วมังกรสีชมพูแก้วมังกรองุ่นส้มกล้วยและแอปเปิล อยู่ในตะกร้าด้วยกันว้าวตะกร้าฉันเต็มไปด้วยผลไม้ดีจังเลย เจ้าผลไม้มากมายอยู่ในตะกร้าของฉันผลไม้มากมายอยู่ในตะกร้าด้วยกันแอปเปิลกล้วยส้มองุ่น แก้วมังกร
ก่อนที่เราจะเรียนกัน เรามารู้จักผลไม้กันก่อนนะคะ ผลไม้มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นอกจากจะทำให้ผิวสวยแล้ว ในผลไม้บางชนิดยังมีวิตามินสูง ยังทำให้เราไม่ป่วยไม่เป็นหวัดง่ายด้วยนะคะเด็กๆ ประโยชน์ของผลไม้มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ช่วยทำให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ไหนเด็กๆคนไหนชอบทานผลไม้อะไรบ้างเอ่ย ส่งมาบอก teacher บ้างนะคะว่าเด็กๆชอบทานผลไม้อะไร สำหรับผลไม้ที่ teacher จะมายกตัวอย่างให้ดูในวันนี้ อย่างแรกเลยค่ะ ส้ม เด็กๆพูดตามนะคะ ส้ม ภาษาอังกฤษคือ orange orange ส้มเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีค่ะ ส้มทำให้เราขับถ่ายได้ง่ายด้วยนะคะ เด็กๆลองดูส้มในรูปภาพนี้นะคะ ช่วยกันดูซิมีส้มทั้งหมดกี่ผลนะ ไหนใครชอบทานส้มบ้างคะ ส้มบางชนิดมีรสหวาน ส้มบางชนิดก็มีรสเปรี้ยวนะคะเด็กๆ ผลไม้ชนิดต่อมา กล้วย เด็กๆพูดตาม teacher นะคะ กล้วย ภาษาอังกฤษคือ banana banana เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของกล้วยกันนะคะ กล้วยช่วยทำให้เราขับถ่ายได้ง่าย ท้องไม่ผูกด้วยนะคะเด็กๆ นอกจากนี้ยังบำรุงสายตาด้วยค่ะ และที่สำคัญทำให้เรานอนหลับสบายขึ้นได้ด้วยนะคะ ประเภทของกล้วยมีอยู่มากมายหลายประเภทเลยค่ะ อย่างเช่น กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม แล้วก็กล้วยไข่ค่ะเด็กๆ ไหนเด็กๆคนไหนชอบทานกล้วยบ้างคะ เอาไว้มาเล่าให้ teacher ฟังบ้างนะคะ ผลไม้ชนิดต่อไปคือแอปเปิ้ลนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้จักแอปเปิ้ลไหมคะ พูดตาม teacher นะคะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ภาษาอังกฤษคือ apple apple สำหรับใครที่ชอบทานแอปเปิ้ลรับรองนะคะว่าผิวของเด็กๆจะต้องสวยสดใสแน่นอนค่ะ นอกจากนี้แอปเปิ้ลยังสามารถดูดซึมได้ไว และนำไปใช้ประโยชน์ได้เร็วด้วยนะคะเด็กๆ จะทำให้เด็กๆขับถ่ายได้ง่ายด้วยค่ะ นอกจากนี้ใครที่กลัวอ้วน ก็สามารถทานแอปเปิลได้ด้วยนะคะ โดยไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ผลไม้ชนิดต่อไปคือ มะละกอ เด็กๆพูดตามนะคะ มะละกอ ภาษาอังกฤษคือ papaya papaya มะละกอช่วยในการขับถ่าย ทำให้ถ่ายได้ง่ายขึ้น ท้องไม่ผูกค่ะเด็กๆ ใครชอบทานมะละกอบ้างคะ มะละกอจะมีรสหวาน ยิ่งแช่เย็นนะคะ รับรองว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนผลไม้ที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้นะคะ อย่างแรกเลย ใครจำได้บ้างคะว่าคืออะไร ส้ม ส้ม ภาษาอังกฤษคือ orange กล้วย กล้วย ภาษาอังกฤษคือ banana banana แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ภาษาอังกฤษคือ apple apple มะละกอ มะละกอ ภาษาอังกฤษคือ papaya papaya สำหรับวันนี้ teacher ก็มีผลไม้มาแนะนำให้เด็กๆรู้จักเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับเด็กๆที่บ้านนะคะ ใครมีผลไม้อะไรอยู่ที่บ้าน สามารถถ่ายรูปส่งมาให้ teacher ดูได้นะคะ แล้วบอก teacher ด้วยนะ ว่าที่บ้านของเด็กๆมีผลไม้อะไร สำหรับวันนี้ teacher ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย